อลังการงานสร้างนัดบอดดูตัวทั้งงานมีสาวเพียง ห้า คน กลายเป็นคลิปจนเกิดเป็นไวรัล โดยทางเว็บไซต์ต่างประเทศของจีนได้ทำการเปิดเผยเรื่องราวกลุ่มคนรวมตัวกันจำนวนมากที่ใต้สะพาน คือมารวมตัวกิจกรรมนัดบอดหาคู่ที่เปิดโอกาสให้ชายหญิงได้มาพูดคุยกัน แต่ที่ฮือฮากว่านั้นเพราะว่ามีผู้หญิงเข้าร่วมกิจกรรมเพียงแค่ ห้า คน ที่เหลือคือผู้ชายที่รวมตัวกันมากกว่า หนึ่งร้อย คน ที่ต้องแข่งขันสร้างความประทับใจในการรับคัดเลือกไปออกเดท จากในคลิปจะเห็นบรรยากาศที่ผู้ชายยืนต่อแถวกันยาวเหยียดรอถูกเรียกให้เข้าพบกับสาวๆทั้งห้าและครอบครัวของเธอเพื่อได้แนะนำตัวและพูดคุยสอบถามกันว่าถูกใจจะได้ไปออกเดทและพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกันหรือไม่ แม้ว่าจะมีคนจำนวนมากแต่ปรากฏว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยดี โดยรายงานระบุว่าบริเวณนี้มักจะมีการจัดกิจกรรมหาคู่นัดบอดกันอยู่บ่อยครั้ง และก็มักจะมีคนจากรอบๆเมืองเข้ามาร่วมด้วย อย่างไรก็ตามนี่ก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคนในพื้นที่ เพราะว่ามีผู้ชายจำนวนมากที่ต้องการแต่งงานมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางกับผู้หญิงที่มองเรื่องการทำงานสำคัญกว่า จึงไม่ได้เร่งรีบที่จะมีคู่แต่งงานสักเท่าไหร่ ดังนั้นหากผู้ชายที่หน้าตาดีและฐานะทางบ้านมั่นคง จึงมีโอกาสที่จะได้แต่งงานมากกว่า